สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆพ้อกันในตามเคยนะจ๊ะ เก็บอาจจะไหวไปได้พี่น้องของขวัญนะจ๊ะ เอาไปให้พ่อปู่ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงครึ่ง กำลังพากันออกไปเนาะจ๊ะ ปีนี้พี่น้องแบบ หิมะบ่ค่อยหลายคือซุปีเนาะจ๊ะซุปีนี่ถ้าวันคริสต์มาสสิก็24 25สิก็ หิมะก็สิตกแบบหลายเด้อเนาะจ๊ะแต่ปีนี้มันละลายแน่มันโดนฝนแน่ คุณลูกชายกับแฟนไปก่อนละ วันนี้ก็พากันใส่เสื้อสีแดงนะจ๊ะ นี่ก็ของขวัญ เอามา ให้พ่อปู่ เนี่ยพี่น้องแต่ก่อนเนี่ย เวลาย่างเสียตอนคริสต์มาสหิมะเต็มตอนคืนนี่ก็ตกตอนเช้าก็ตกปัดมาปีนี้นะจ๊ะ เงียบ แต่จะตกแต่ตอนแรกๆเนาะจ้ะ บ่งั้นคืนนี้อาจสิตกก็ได้เจ้าก็ บ่แน่ใจ แต่ว่าถึงว่านะซุปีแบบ คริสต์มาสสิมันสิหลาย ไปละ
Mutta eipä tää nyt.
Meni siellä lennot hyvin?
No ne meni mun mielestä niinku tosi hyvin tän kanssa.
ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องที่ได้พากย์เสียงเอาเนาะจ้าเพราะว่า ในคลิปวิดีโอก็สิมีเสียงเพลงนะจ๊ะเขาพากันเปิดเพลงนำแล้วก็เว้ากันเสียงดัง อันนี้ก็ พากันนั่งเล่นเนาะจ้ะพาเอมินนั่งเล่นนั่งหยังระหว่างรอกับข้าว ก็สิพากันแบบนั่งเว้ากันนะจ๊ะเขาก็ถามไถ่ลูกเขา ว่าเราก็บ่ได้เจอลูกเราตั้งแต่ที่ว่าจัดงานให้เอมินเนาะจ้ะ จัดงานเกี่ยวกับ ชื่อเขานะธรรมเนียมเขานะก็บ่ได้เจอกันเลย อันนี้ก็ต้นคริสต์มาสพี่น้องพ่อปู่แล้วก็เอาของขวัญใส่ใต้ต้นไม้ใต้ต้นคริสต์มาสเนาะ อันนี้ก็หมา หมานี่ตัวใหญ่ ใหญ่ โตคือแบบของพวกตำรวจที่เขาเอาไว้แบบ ที่ว่าไว้ฝึกกับหมู่ตำรวจอะพี่น้องใหญ่คักใหญ่อีหลี เพราะว่า หมาตัวนี้นะเป็นหมาของแฟนพ่อปู่เนาะจ้ะ นี่อันนี้เอมินก็เล่นหลาย <laughs> เล่นหลายจนหิวข้าวบัดนี้ พักเบรกให้กินข้าวก่อนเพิ่น <laughs> จากกินข้าวเรียบร้อยเสร็จก็มาแกะของขวัญนะจ๊ะเอมินเขาก็ได้ของขวัญ4ห่อนะจ๊ะ4ห่อ เพิ่นก็สิพ่อเพิ่นก็สิว่าที่รักเอาของมาไทยให้ป้าๆน้าๆเบิ่งว่าเอมินเขาได้อิหยังแหน่เพิ่นน่ะ อันแรกคือเป็ด เอมินเป็นคนชอบเป็ดมากพี่น้องตั้งแต่ ไหนแต่ไรเนาะจ้ะ เพิ่นมักเป็ด พวกแบบ อะไรนะการ์ตูนเวลาหมู่เจ้ากินข้าวสิเปิดการ์ตูนเพิ่นให้เบิ่งก็สิมีพวกการ์ตูนเป็ดสิเพิ่นสิมักเนาะจ้ะ พ่อปู่เราเลยซื้อให้ <laughs> เอาไว้เวลาอาบน้ำเอาไปเทเอาไปวางไว้บนอ่างอาบน้ำพี่น้องแล้วก็ให้เพิ่นอาบแล้วก็เล่น <laughs> อันนี้พ่อเพิ่นก็หยอกลูกเพิ่นดีดีเลย ขออภัยหลายพี่น้องเสียงเจี๊ยบอาจจะยังแบบ ยังมีน้ำมูกอยู่เนาะจ้ะยังแบบ มันเหลือแต่น้ำมูกพี่น้องแต่ว่ามันบ่ได้เป็นไข้บ่ได้เป็นหยังเนาะจ้ะเหมือนเราแพ้อากาศแบบจากไทยมาแล้วก็มานี่ อันนี้ก็สิงโตเพิ่นน่ะ เพิ่นซื้อร้านเพิ่น สิงโต เอวินบ่สนใจเลย สนใจแต่เป็ดอย่างเดียว พ่อปู่เพิ่นเฮอหลานเพิ่นเนาะจ้ะ เพิ่นสิอุ้มหลานก็บ่ให้อุ้มบัดนี้ เฮ้ยเราก็ย้านแบบ ย้านอุ้มเราตกไอ้หยังนะหลุดจากมือแม่พี่น้องเราย้านนะเพิ่น มาเบิ่ง ชิ้นต่อไปพี่น้องว่าสิเป็นอิหยังเปิดออกมาชะแวบ ของเล่นเนาะจ้ะ ของเล่น ไว้แบบว่า เอาชิ้นส่วนมันออกมาแล้วก็ประกอบตามรูปมันเข้าไปขึ้น อันนี้ก็ไว้ให้เพิ่นพัฒนาการเพิ่นเล่นเวลาเพิ่นแบบ เริ่มรู้เรื่องแน่ก็ใส่เพิ่นเล่นนี่เด้ มันสิมีบอกเนาะจ้ะว่า ของเล่นนี่ตั้งแต่อายุ กี่เดือนกี่เดือนขึ้นอันนี้มันบอกว่า24เดือนเท่ากับ12เดือน มันก็1ปี24ก็2ปีขึ้นของเล่นนี่นะจ๊ะเล่น เด็กอายุ2ปีเล่นได้นะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เอมินสิกัดซุอย่างเพิ่นสิกัดนั่นกัดนี่เพราะว่าฟันข้างเทิงน่ะเพิ่นออก3ซี่แล้วเนาะจ้ะอีกซี่หนึ่งกำลังสิออก พอหยังกลางคืนนี่คือแบบ นางชอบลุกมาฮ้องไห้เนาะจ้ะประมาณตี 3ตี 4จังซี้เพิ่นปวดฟัน อันนั้นก็ตุ๊กตาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> น้องหมาก็มาแล้ว ตอนนี้เขาก็พากันเว้ากันยุ่มยำยุ่มยำ พ่อกับลูกเพิ่น เอมินก็ได้ทุกไอ้นั่นนะเป็ดน่ะอยู่เลย อันนี้ก็ เสื้อแขนยาว กางเกงขายาวให้หลานเพิ่น พอดีเลยพี่น้อง เจี๊ยบอยากให้ซื้อใหญ่ๆจังซี้แหละไว้ก่อนเพราะว่าหยังเด็กน้อยเขาโตไวเนาะจ้ะเพราะว่าหนึ่งเสื้อผ้าตอนนี้ก็ รุ่นพี่ของพี่แอนก็ให้เจี๊ยบมาหลายๆแล้วก็ พี่สาวของแม่แฟนก็ให้มาหลายเนาะจ้ะให้มาหลายอีหลี เอมินได้ของขวัญเยอะมาก อันนี้ก็ของแฟนนะจ๊ะ ถุงเท้า <laughs> พ่อเพิ่นซื้อให้ซุปีพี่น้อง ถุงเท้า อันนี้ก็ของเจี๊ยบ ซองนั่นน่ะก็สิมีเงินนะจ๊ะ แล้วก็ช็อกโกแลต <laughs> อันนี้ก็กางเกงเพิ่นเนาะ แฟนเพิ่นหันมายิ้มเพิ่นหูไง <laughs> พ่อเพิ่นซื้อให้กับซุปี เพราะว่า ลาวบ่ฮู้ว่าสิซื้อหยังให้ลูกลาว <laughs> อันนี้ก็กางเกงใน <laughs> เพิ่นน่ะ เพิ่นเบิ่ง เพิ่นคิดว่าเพิ่นสิใส่ได้บ่น้อ เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นน่ะ เพิ่นให้เจี๊ยบนำ นั่นแหละพี่น้อง ก็เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากเนาะจ้า ว่าธรรมเนียมประเทศเขาทางยุโรปหรือทางไทยก็ซ่างเนาะจ้า ก็นี่แหละ มาหาพ่อกับแม่เนาะจ้า แล้วเขาก็สิให้ของขวัญกัน อันนี้ของหมู่เจี๊ยบก็ให้คือกันเนาะจ้ะ แต่บ่ได้ถ่ายตอนที่ให้ เพราะว่าแฟนไปถึงบ้านพ่อปู่เลย เพิ่นก็ยื่นให้พ่อเพิ่นเลยจั่งซี้นะจ้ะ เพิ่นก็ของเจี๊ยบกับแฟนก็สิให้เป็นพวกแก้วกาแฟ แล้วก็ของที่ซื้อมาจากไทย ช้อน แล้วก็มีดเฮ็ดกับข้าว กางเกงช้างเนาะจ้ะ กระทะให้เพิ่นจั่งซี้ เพิ่นมาเฮ็ดกับข้าวเนาะ นั่นแหละ เจี๊ยบเลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะ นั่นแหละพี่น้อง อันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาฝากเนาะจ้า
ตอนนี้ก็ได้ออกมาจากบ้านพ่อปู่แล้วพี่น้อง ก็สิไปส่งพี่ชายแฟนเนาะจ้ะ พี่ชายของสามี ไปบ้านแม่เพิ่น มื้อนี้มาจัดคริสต์มาสบ้านพ่อปู่ แล้วก็มื้ออื่นเป็นบ้านแม่ย่าเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็ 6 โมง 6 โมง 57 แล้วจ้ะ 6 โมงแลง เอมินก็นอนหลับพี่น้อง เล่นหลายเพิ่น มื้อนี้เพิ่นได้ของขวัญอย่างหลายเลยจ้ะ พ่อปู่ซื้อให้เพิ่น มีทั้งเบ็ด มีทั้ง ตุ๊กตา อะไรนะ สิงโต แล้วก็เสื้อ กางเกง เพิ่นได้ของเล่น ได้อย่างหลายเลย อันนี้ก็ทางบ้านเจี๊ยบนะจ๊ะ ที่มีเสาสูงๆ ข้ามฟากไปทางนั้น แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปส่งเพิ่นก่อน สู่ปีเด้อพี่น้อง แต่คริสต์มาสน่ะ ข้างทางจังซี้ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง เจี๊ยบก็มาแบบบ่ได้ยาวเนาะจ้ะ มาถ่ายแบบบรรยากาศ การจัดคริสต์มาสบ้านเขาเนาะพี่น้อง โอเค บ๊ายบาย